สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกๆ คน มากินยำ ยำสารพัดผักนำกันนะจ๊ะพี่น้อง อากาศมื้อนี้ฝนตกค่ะพี่น้อง หิวข้าว บ่ได้เตรียมอิหยังไปที่ทำงานจ้ะพี่น้อง กลับมาก็มากินข้าวอยู่บ้านเนาะ เพราะว่าคิดว่ามื้อนี้สิเลิกเร็วนะจ๊ะ เป็นยำวุ้นเส้นใส่ลูกชิ้นค่ะพี่น้อง ใส่ฮอทดอกเนาะ นี่ เห็นปะ ยำง่ายๆ จ้ะพี่น้อง มีหยังก็ใส่ ใส่พริกแดงก็บ่มี มีบ่กี่เม็ด ใส่พริกเขียวแทนค่ะทุกคนค่ะ นู่นนั่นนี่เนาะ มากินนำกันจ้ะ แบบบอกเลยว่าหิวข้าว <laughs> มาตามสภาพค่ะพี่น้อง หิวข้าวแฮง ฟีลประดุจว่าเฮาขึ้นจากงานนามา หิวข้าว คลิปกะโดนปิดกั้นพี่น้อง ลงหยังไปกะ 10 20 30 บ่เกินนี้ บางเทื่อก็เปิดก็เบื่อแล้วทุกคน ตะกี้ลงหยังไปก็พอไคแหน่ ยิ่งจริงจังเท่าใด แฮ่งบ่ไปบ่มาพี่น้อง เอาง่ายๆ เอาลูกทุ่งมึง เป็นจั่งใด แซ่บ บักพริกคือทรงบ่เผ็ด ตักบ่ถนัดปานใด เผ็ดอยู่ ใส่บักแตง ไกลแต่เมียเมืองไทยดอกทุกคน เลยสิอยากเฮ็ดคลิปกินนำ หาไปเมืองไทยพอได้กินข้าวกินน้ำ ว่าบ่เผ็ดก็เผ็ดอยู่เด้อพริก มะเขือเทศจากสวน ได้ฟรีมาจากที่ทำงาน กินบ่ทัน ครับ